รับ True Wallet ด้วยนะคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเราดูเลยนะครับโอ้โห ครั้งแรกเปิดมาก็ free game เข้าเลยนะ มี free game ซ้ำใน free game นะคุณผู้ชมอ่ะยังได้เป็นตัว A อยู่นะครับตัว J เย็ดเค สวยครับแบบนี้นะจะจบตั้งแต่เปิดแรกเลยหรือเปล่าจบตั้งแต่ไม้แรกเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่มี turn นะแต่ปกติเวลาที่ได้เนี่ยมันจะชอบเกลือนะ ชอบแบบว่า เอารอบมาเพื่อให้เราหมุนว่าวอ่ะคุณผู้ชมผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันให้ free spin ผมมาเพิ่มเติมทำไมนะ คือจริงๆไม่ต้องให้ก็ได้นะ ดูดิ ให้มาเพื่อหมุนว่าวนะครับเปลี่ยนเป็นเลขสิบตัว Q โอเคเลขสิบสวยครับผมแล้วยังไงมีอะไรมาต่ออย่างเป็นเครื่องเทศกับบัวครับสวยงามครับผม สี่พันสามร้อยเก้าสิบสอง นะครับกำไรมาแล้วนะตอนนี้ยังได้เป็นเลขสิบอยู่นะครับตัว Q ตัว A ไม่ได้นะครับ ได้มา สี่พันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคุณผู้ชม แล้วก็ว่าวไปนะครับ ว่าวอีกแล้วครับผม ได้เป็นตัว Q ไปนะครับเปลี่ยนเป็นอะไรตัว J ไปเลยเพื่อน เปลี่ยนเป็นกระเช้าดอกไม้ไม่ได้อะไรนะ ได้เป็นตัว Q ไปนะครับ เปลี่ยนเป็นเลขสิบ ไม่มีอะไรมาต่อนะยังเป็นตัว Q อยู่นะครับเหมือนเหมือนกันฟึบ โอ้โห แต่จริงๆมันก็มีกำไรแหละคุณผู้ชมกำไรมา สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพันหนึ่งร้อย นะ หมุนสุดท้ายครับผมโอเค ก็มีกำไรมา สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับป่ะผมเพิ่มเลยนะเป็นซื้อ สี่พันห้าร้อย เลยแล้วกันนะครับ เปิดแรกมาได้เป็นตัว Q ไปก่อนนะสามร้อยยี่สิบสี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว Q กับเลขสิบไม่ได้อะไรต่อนะครับ เฮ้ยไม้นี้ซื้อแพงนะเพื่อนนะ ว้าวไปครับ ได้เป็นตัว J ตัว Q ยังมาอยู่นะครับ ผมว่าอาจจะเกลือนะเนี่ย อาจจะเกลือนะครับ ได้เป็นตัว J กับตัว Q นะครับแล้วเปลี่ยนเป็นตัว J ต่อสวยงามครับผมเทียนโอ้โห มันน่าเกลียดตรงที่มันไม่ได้อะไรต่อนี่แหละคุณผู้ชมประเด็นเลยนะ เหลืออีกสองหมุนเองนะครับแล้วไม้นี้ผมซื้อมา สี่พันห้าร้อย บาทด้วยนะ ตัว Q เออ หนึ่งพันสองร้อยหก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก โอ้ยลิ้นพันกันไปหมดแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้โอเคได้เป็นเทียนกับตัว J นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะครับอาจจะขาดทุนไม่เยอะนะคุณผู้ชม ขาดทุนไปประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ยังถือว่ารอดตัวอยู่นะ ไปครับยัดเลยเพิ่ม bet เรื่อยๆนะ รอบนี้เรา bet ร้อยนะครับซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย นะ เปิดแรกมาได้เป็นตัว Q ไปก่อนครับหกสิบบาทแล้วก็ไม่มีอะไรมาต่อนะครับ ยังได้เป็นตัว Q อยู่นะ ตัว A กับเลขสิบครับสามร้อยหกสิบเปลี่ยนเป็นเลขสิบไม่ได้อะไรนะครับ โอ้โห งามไส้แล้วนะคุณผู้ชมถ้าแบบนี้นะครับ โอกาสที่ผมจะเจ๊งเนี่ยมีโคตรสูงนะเปลี่ยนเป็นตัว J เลขสิบตัว J เลขสิบ โอ้โห เย็ดเคเครื่องเทศเลขสิบเครื่องเทศเลขสิบเออตัว J ได้อยู่สวยครับเพื่อน ยังไงยังไงครับผมได้อยู่คุณผู้ชมเท่าไหร่ครับ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ นะไม่ขาดทุนแล้วนะ ตัว K หล่นลงมาโอเคยังเป็นตัว Q กับตัว A นะครับอีกหกร้อยนะตัว K หน่อยเพื่อนตัว K ตัว K ไม่ได้นะครับ ได้มา แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะ ยังเป็นตัว Q แล้วก็ตัว J นะครับเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงไปเปลี่ยนเป็นเทียนได้อยู่ครับแบบนี้สวยครับสวยครับสวยครับเออ สามพันแปดร้อยสี่สิบ นะเลขสิบหล่นลงมาจังหวะนี้แหละโอเคได้อยู่นะครับตัว A ไม่ได้นะ กำไรมาครึ่งหนึ่งนะคุณผู้ชมประมาณ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบห้า บาทนะครับผมมีทุนเข้ามา เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะ ตอนนี้มีกำไรมาคือประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ เก้าพันหกร้อย นะ เก้าพันสี่ร้อย เก้าพันหกร้อย ประมาณนี้นะครับปะ วัดใจเลยนะ ซื้อไม้ละ หมื่นห้าพัน เลยนะอุ้ย เย็ดเค free spin หกตัวนะคุณผู้ชมเพิ่งจะเคยได้นะครับยังไงเปิดแรกมาก็ว่าวไปก่อนเลยนะครับเปิดที่สองว่าวครับ เปิดที่สามว่าวครับโอ้โหให้มาเพื่ออะไรเนี่ย ว่าวไปสี่เปิดแล้วคุณผู้ชมห้าเปิดเข้าไปแล้วครับ เย็ดเคหกเปิดเข้าไปแล้ว โอเค ได้อยู่ยังมีฟรีในฟรีนะครับเอาดิวะ แตกให้หน่อย แต่คือตอนนี้ยังยังไม่ได้เงินเลยนะสักบาทเดียวนะครับยังไม่ชนะหาอะไรเลยนะตอนนี้ ได้เป็นตัว J ไปก่อนนะครับ เก้าสิบบาทนะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่มีอะไรมาต่อ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหดูมันให้ดิ โอเคตัว Q นะครับ โอ้โหผมว่า ไม่รอดอะ ผมว่าไม่รอดอะ ตัว K เท่านั้น หมื่นห้านะคุณผู้ชม เย็ดเคเล่นตลกอะไรเนี่ย โอ้โห ได้อยู่ครับ แต่แม่งไม่ได้อะไรต่อนะคือเจ๊งอ่ะคุณผู้ชมไอ้เหี้ย มึงเล่นอะไรครับเนี่ย โอ้โหเราได้ free game มาทั้งหมดยี่สิบรอบนะคุณผู้ชม ซื้อหมื่นห้าแม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะ โอ้โห หมดคำพูดเลยผม เปลี่ยนให้มันเหมือนเหมือนกันเครื่องเทศไปดิ เออได้อยู่ครับได้อยู่ โอเค ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ นะตัว J หล่นลงมาหน่อยตัว J ไม่หล่นลงมานะคุณผู้ชมโอเคอย่างน้อยก็ยังสูสีดูดีทุนเราอยู่นะ ได้เป็นเลขสิบไปครับ เปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นเครื่องเทศไม่ได้แล้วนะครับหมุนสุดท้ายและท้ายสุดตัว Q กับเลขสิบนะครับเปลี่ยนเหมือนกันเครื่องเทศตัว J อะไรก็ได้เป็นเลขสิบโอเคยังได้อยู่นะคุณผู้ชมสวยครับแบบนี้อือหือไม่ติดเทียนนะคุณผู้ชมได้อยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับแล้วยังไงต่อ โอเค ผมว่าผมควรพอนะ ผมว่าผมควรพอนะคุณผู้ชม เย็ดเค อีกไม้หนึ่งครับมา คาใจนะคุณผู้ชมอย่างน้อยผมก็ยังมีกำไร สามพัน นะคงไม่เป็นไรหรอกนะ เปิดแรกมาครับได้เป็นเลขสิบแล้วก็เทียนนะเปลี่ยนเป็นตัว Q ตัว K โอเคสวยงามอย่างกับสั่งได้เครื่องเทศหล่นลงมาหน่อยเพื่อนอือได้เป็นดอกไม้กับตัว A นะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง นะ ตัว Q หน่อยเพื่อนอ่ายังเป็นตัว K อยู่นะครับตัว Q ไม่ได้นะ หมุนแรกได้ไป สองพันเก้าร้อยเจ็ด บาทนะครับแล้วก็ได้เป็นเลขสิบนะครับเปลี่ยนเป็นตัว Q ไป ตัว K โอเคยังได้เป็นตัว Q อยู่ เปลี่ยนเป็นตัว J ยังได้อยู่นะครับ ตัว K โอ้โห พลาดไปนิดเดียวนะคุณผู้ชม ตัว A ครับโอเคได้อยู่ยังไงยังมีอะไรมาต่อยังเป็นตัว K นะครับสวยครับ อีก สี่พันสามร้อยยี่สิบ นะคุณผู้ชมแล้วยังไงเปลี่ยนเป็นอะไรครับเปลี่ยนเป็นเลขสิบยังได้เป็นตัว J อยู่นะครับ แล้ว เปลี่ยนเป็นตัว K ยังได้เป็นตัวผู้หญิงอยู่นะครับ โอเค กำไรแล้วนะตอนนี้อีกห้าหมุนสุดท้ายที่เหลือนี่คือกำไรล้วนๆนะครับได้เป็นกระเช้าดอกไม้ไปนะแล้วเปลี่ยนเป็นเทียนยังได้เป็นตัว J ต่อนะครับเทียนหล่นลงมาไหมเทียนไม่หล่นนะครับหล่นผิดช่องนะ ว้าวครับ ได้เป็นตัว J ไป ไม่ได้อะไรนะ โอเคสองร้อยเจ็ดสิบนะครับตัว Q ไปดิ ไม่ได้ว่ะหมุนสุดท้ายครับผม โอเคคุณผู้ชมก็ ทุน เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับกำไรมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะก็เอาเป็นว่าผมเลิกแล้วกันนะคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ